อ้าวถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอครับระยองนี่ไม่ไกลเลยนะครับคุณลุง
ก็นั่งคุยกันมาสักพักหนึ่งมันก็ ดูทางมันใกล้มากเลย
สงสัยเราจะมาถึงก่อนพี่บิวเข้าไปรอข้างในกันเถอะครับ
เอ๊ะอาจจะอยู่แถวนี้เปล่าอ้าวไปข้างในก็ได้ อ้าวพี่บิวกับน้องเล็กอยู่นี่เอง
สวัสดีค่ะลุงเจิม
สวัสดีครับ
และที่บิวชวนมาวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าป้องกำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพืชสมุนไพรก็เลยอยากเห็นของจริงแล้วก็สนใจมากๆเลยค่ะ
แล้วโป้งอยากจะเห็นต้นอะไรล่ะลูก
ต้นบอระเพ็ดครับแม่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆแม่อมบอระเพ็ดแล้วประทับใจมากโป้งก็เลยกะว่าจะหาต้นบอระเพ็ดไปฝากแม่สักต้น
เอาอย่างนั้นเลยนะ
ค่ะซึ่งที่นะคะสวนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาแห่งนี้เนี่ยได้รวบรวมพันไม้พืชสมุนไพรไว้กว่า 260 ชนิด 20,000 ต้นจำแนกกลุ่มตามสรรพคุณการรักษาโรคตามคัมภีร์ยาไทยโบราณให้เราได้เรียนรู้แล้วก็สัมผัสพืชสมุนไพรจริงๆทั้งที่หาดูได้ง่ายหรือว่าหาดูได้ยากค่ะ
สมุนไพรคืออะไรและมีประโยชน์อย่างไรครับคุณลุง
สมุนไพรชื่อมันบอกก็คือสมุนจากป่าหรือสมุนจากไพรอาหารของไทยเนี่ยมีสมุนไพรเยอะเลยถ้าโป้งสนใจลึกซึ้งอย่างนี้เนี่ยลองไปถามคุณลุงคนนั้นดีกว่า
เอ๊ะแล้วใครเหรอคะคุณลุง
เข้าไปข้างในก่อนสิพี่บิว
อ้าวถ้างั้นเราไปถามคุณลุงข้างในกันดีกว่า โป้งนี่หมอยา
คุณลุงครับช่วยอธิบายเรื่องพืชพื้นบ้านให้ฟังหน่อยสิครับ อ้าวหุ่นขี้ผึ้งนี่คุณลุงอำโป้งอีกแล้ว
ลุงคนนี้นะเขาเป็นหมอยาแพทย์แผนไทยซึ่งหมอยาสมุนไพรนี่ในแต่ละภาคเนี่ยก็มีความรู้และภูมิปัญญาแตกต่างกันไปบ้าง
อันนั้นใช้ทำอะไรคะคุณลุง
อันนี้เหรอลูก
ค่ะ
อ๋ออันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าใบขาง
ใบขาง
ใบขางเนี่ยมีส่วนผสมของแร่พลวงแล้วก็มันช่วยรักษาอุณหภูมิไม่ให้สูงมากนักเวลาตั้งที่เตาไฟ แล้วขณะเดียวกันก็อุณหภูมิก็สม่ำเสมอด้วยซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่หมอพื้นบ้านทางภาคเหนือเนี่ยเขาใช้ในการรักษาอาการปวดเมื่อยอัมพฤกษ์แล้วก็อัมพาตเนี่ยโดยใช้เท้าเปล่าเนี่ยจุ่มน้ำสมุนไพรที่มีส่วนผสมของไพรแล้วก็ขมิ้นชันแล้วก็เหยียบไปที่ใบขางที่วางไว้บนเตาไฟก่อนที่จะย่ำไปบนร่างกายของผู้ป่วยที่เรียกว่าย่ำขาง
และที่เลือกใช้วิธีการย่ำเนี่ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าต้องการนำความร้อนจากเท้าไปกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตซึ่งเพื่อจะนำยาตัวนี้เข้าไปสู่บริเวณที่อักเสบ
อืม
และที่สำคัญเนี่ยถือว่าเป็นภูมิปัญญาของหมอเมืองป่าแดดจังหวัดเชียงรายด้วยค่ะ
โป้งว่ากว่าจะรักษาคนไข้เสร็จเท้าหมอคงพองก่อนนะครับ
เอะแล้วอย่างนี้หมอยาเขาจะรู้ได้ยังไงคะว่าจะใช้พืชสมุนไพรชนิดไหนรักษาโรคอะไรได้บ้างค่ะ
ไม่ยากเลยก็แค่รู้เรื่องต้นไม้ แต่ว่าโป้งขอไปทำความรู้จักกับต้นไม้ตรงนู้นก่อนละกัน
โอ้โหโอเคโอเค
อ้าวไปลูกไป
ไปกันนะ
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน